จะเป็นพี่เป็นน้องกับพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราได้มีความสุข
อบรม พระธงจิต ให้ หวนคิด อาลัยให้พี่น้อง เคยร่วมเรียน ร่วมสนุก สุขสมปอง เคยทดลอง ร่วมค่ายได้ฝึกงาน ต้องตั้งใจ จำพรากจากมวลมิตร ใจ ก็ จิต มีค่า มหาศาล ไป บำเพ็ญ บารมี ที่แรงงาน เพื่อกิจการ ลูกเสือทุกเมื่อ
สวัสดิภาพ คิดถึงวิทยากร ต่อไปนี้คงไม่ได้ยินเสียงพวกเราอีกแล้ว จะไม่ได้ยินเสียงเรียก จะไม่ได้ยินเสียงนกหวีด แต่ถ้าหากพวกเรา อยากมาย้อนอดีต ก็ให้กลับมาที่ ห้องประชุมนี้ กลับมาที่โรงเรียนนี้ แล้วท่านก็จะได้ระลึกถึงพวกเรา พวกเราเจอกันตรงไหนก็ขอให้ทักทายกัน พี่น้องครับ เราได้รับผลสำเร็จจากการฝึกอบรม เพราะผู้นำของเรา คือท่านผู้อำนวยการจุด ได้ชี้นำชี้แนะพวกเรามาตลอด โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้อำนวยการจุด ได้พูดคุยกับพวกเรา ฝากแง่คิดให้กับพวกเราทุกคน เชิญครับ
พี่น้องที่รัก ในวันแรก ผมได้แจ้งว่าเป็นวันหัวเลี้ยวหัวต่อ ใครไม่มีจิตใจที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรค ก็จะต้องถดถอยกลับ แล้วไม่เดินทางมาบรรลุ ตามเป้าหมายคือจะได้รับผ้าผูกคอพระราชทาน ดังนั้นเป็นการพิสูจน์ได้แล้วว่าที่นั่งอยู่ขณะนี้เป็นผู้ที่ มีความหวังมีความตั้งใจมีความมานะทุ่มเทพยายาม ต่อสู้ปัญหาอุปสรรค เพื่อที่จะ เชิญขวัญเรียกขวัญของท่าน ที่อยู่ในระหว่างการฝึกอบรมนั้นอาจจะ หกเหินพเนจรเร่ร่อน ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บัดนี้ คณะวิทยากรได้เชิญทุกท่าน มีอายุมั่นขวัญยืนและเดินทางกลับสู่อ้อมอกแห่งความอบอุ่นของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือสามีภรรยารวมทั้งบุตรอีกด้วย ขอให้อายุมั่นขวัญยืนและประสบแต่โชคดีสืบไป หากคิดถึงคณะวิทยากรพบกันที่ไหนขอให้ทักทายกันด้วยวันทยาชู3 นิ้วและบอกว่า รุ่น 7636/2 อบรมที่โรงเรียนบ้านนาตะวงก็จะรับทราบและหวังว่า เราจะพบกันอีกถ้ามีกิจกรรม คงจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีกิจกรรมขอให้ทุกท่านได้เสียสละเวลาเพื่อพบกับ
วันที่จะต้องลา จะต้องลา พี่น้องที่รักดวงใจ ดวงฤดีของเราสุดที่อาลัย วัน ที่ผูกสัมพันธ์ ที่คิดสะท้อนอุรา อย่า จำใจหัวใจคร่ำครวญหวนหา น้ำตา ทุกทีต้องหลั่งนอง คิดถึงวันที่ผ่านเลยไป สุดแสนอาลัย พี่น้องจะต้องจากลา ลา กันที ลา ขอ ลาไปก่อน